นี่ผมอยากชวนอาจารย์คุย
อะค่ะ ค่ะ
เรื่องเนี้ย digital wallet เนี่ย
อ๋อนโยบายใหญ่ของรัฐบาลเลย
เพราะว่า เมื่อวันพฤหัสที่แล้วใช่ไหม
ค่ะ
ข่าวว่า ก็จะมีการลงเอยละ
ลงเอยแล้วเหรอคะอาจารย์
หมายความว่าจะเขาก็จริงๆเขาลงเอยตั้งแต่ต้นแล้ว ว่าจะเริ่มใช้1 กุมภา
อ๋อเงินมาจากไหนอ่ะ
คำว่าลงเอยเนี่ย ก็นี่จะลงเอยแล้วไง
อ๋อจะหามาได้แล้ว
แต่แล้วปรากฏเลื่อนแสดงว่ายังหาไม่ได้อะไรตรงนี้
อื มอืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยพอเลื่อนปั๊บเนี่ย คนก็นึกถึงเพล
เพลงอะไรอาจารย์
งของอ้อม
สุนิสา
สุนิสา จำได้ไหมผมร้องสักหน่อยนะเสียงไม่ค่อยดีแต่ว่า
อ๋อ ลองดูค่ะ
อยากโชว์ ถอยดีกว่าไม่เอาดีกว่าเคยได้ยินไหม
เคยได้ยินค่ะฮิตมากของอ้อมค่ะ
ฮิตมาก แต่ขอร้องรัฐบาลนะครับ
ค่ะ
ถอยนะไม่เป็นไรนะครับ แต่ไม่เอาแล้วก็บรรลัยนะครับยืนยันได้
อ๋อ
เพราะคนตั้งความหวังกับสิ่งนี้ไว้สูง
จริงค่ะ ใช่ค่ะเออ
นะครับ แต่ก็ขอบคุณนะที่รัฐบาลเอง ถอยชั่วคราวเนี่ยนะเพราะตอนนี้แรงต้านมันออกมาสูง
ค่ะ ใช่ค่ะ
กลุ่มที่ต่อต้านคนที่ต่อต้าน
ค่ะ
แต่กลุ่มที่สนับสนุนคนที่สนับสนุนเนี่ยแหมมันดูไม่ค่อยมีน้ำหนัก เพราะเอานักบูออกมา ตอบโต้เนี่ย
ค่ะ
นะฮะแต่ตอนนี้นะที่น่าผมว่าที่รัฐบาลต้องยอมถอยก่อนเนี่ยนะ น่าจะเป็นเพราะว่า กลุ่มสว
ค่ะ
รู้สึกเขาจะใช้
เริ่ม
เริ่มอะไรนะนิติสงคราม
เริ่มร้องแล้วใช่ไหมคะอ่าค่ะ
นิติสงครามนั่นก็คือจะฟ้องว่าผิดรัฐธรรมนูญบางมาตรา
อืม อืม
จะร้องว่าผิดวินัยการเงิน จะร้องว่าผิดข้อบังคับของธนาคารชาติอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม ค่ะ
ฮะ
ค่ะ
แล้ว พอไปเข้าฝ่ายตุลาการ ต้องไม่ลืมว่า พรรคเพื่อไทยกับฝ่ายตุลาการเนี่ยไม่ค่อยถูกกันนะ
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติชนทีวีโดยการสแกน QR Code ด้วยนะครับ